สวัสดีครับ
ดีค่ะ
วันนี้ก็มาเจอกับพี่แมวนะครับเราพักหลังเจอกันไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะ
ค่ะ
อีกหน่อยต้องพยายามหาอะไรทำแบบชนิดว่าเจอกันทุกอาทิตย์ดีไหมฮะ
ยุ้ยสำคัญตัวเองผิดหรือเปล่า
<laughs> อย่างนั้นเลยนะ
เรา
ก็คือวันนี้เรามาที่ชั้น 9 อาคารสิรินธรนะครับที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ ใช่สวยงดงามมากนะ
มากมากเป็นตึกสวยแล้วก็ทิวทัศน์ก็สวยถ้าออกไปยืนข้างนอกนะครับโหไม่น่าเชื่อเลย
ดูดี พี่มาไม่เคยเห็นอาคารนี้เลย
นะ
ค่ะแต่พี่มาไม่ได้อยู่ในรั้วนี้อยู่แล้วก็ไม่สมควรจะเห็น วันนี้เรามางาน
นะฮะ นี่ครับ
Design Research Society 2012 อยู่ที่ Bangkok ใช่ไหมคะ
Bangkok เลยครับผมนี่เป็นงานที่
ค่ะ
ทุก 2 ปีนะจัดขึ้นทุก 2 ปี
ค่ะ ใช่
นะครับแล้วก็จะเป็นผู้คนที่อยู่ในเขาเรียกแวดวงเกี่ยวกับการออกแบบนะฮะก็จะมาเจอกันนั้น
ใช่ อ่า
จึงไม่จำกัดแค่เฉพาะคนที่เป็น architect หรือเป็นสถาปนิกเท่านั้น
ใช่
นะฮะ
ออกแบบอะไรก็ได้นะคะเขาก็จัดเป็นเวลาเขาเรียกว่า
ครับผม ครับ
Society ก็คือคนที่มาเจอกันนะคะแล้วทีนี้ครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้มีโอกาสเพราะว่าเขาไม่เคยมาเมืองไทยเลย
ครับ ฮะ ครับ อ๋อฮะฮะครับ
ใช่ค่ะแล้วพอดีดรสิงห์ก็ติดต่อมานะคะหาพี่แมวว่า
ครับผม ครับ
ติดต่อก็มีเรื่องเดียวนะคะ
ฮะ
ก็ต้องสปอนเซอร์ <laughs> ไม่มีใครสปอนเซอร์โอเคค่ะ
ครับผม
ก็บอกว่า
ยินดีอยู่แล้ว
ใช่
ยินดีอยู่แล้ว
ก็ยินดีที่จะแบบว่าทำให้คนไทยได้มีการ
ครับ ครับ
ดูแลเรื่องการออกแบบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เรื่อง sustainable development เรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือ green อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็พอดรสิงห์เนี่ยพอดีเขาได้รางวัล
ครับ ครับ ฮะ ครับผม ใช่
Holcim Award
ครับเป็นที่สองนะเป็น
นะคะ ที่สอง ของเอเชีย
เก่งมาก
ใช่
6,000 กว่าคนนะพี่แมวนะดรสิงห์ของเราได้ที่สองพี่แมวเราคิดดูนะครับไม่ใช่ธรรมดาแล้วก็อย่างนี้นะท่านผู้ชมครับ
ใช่ ค่ะ แต่จริงๆเขาไม่ได้มีปัญหานิดหน่อยค่ะเพราะว่าเขาไม่แบ่งเงินรางวัลให้พี่แมว
ฮะ ครับ
<laughs> เพราะว่าพี่แมวเป็นคนให้เขาไป เป็นคนให้เขาไป
แล้วมาบอกอะไรท่านผู้ชมกลางรายการแบบนี้
สมัคร อ๋อเหรอคะอ๋อ
แหมนะ
ว่าก็อันนี้ก็ดรสิงห์ติดต่อมาปุ๊บพี่แมวก็บอกเดี๋ยวดูให้แล้วเขาบอกอยากจะได้คนนู้นคนนี้มาพูดดรสิงห์เป็นคนจัดการให้
ฮะ ครับ ครับ
แต่พี่แมวเป็นคนจ่ายเงิน
แต่ว่า จันทนาเป็นคนจัดเรื่องการเดินทางทั้งหมดอะไรงั้นเนี่ยนะฮะนะครับก็คืออย่างนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
พี่แมวจะพาผมเข้าไปดูในงานนะฮะว่าตรงบริเวณหน้างานเนี่ยสำคัญเลยมีบูธมีอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะฮะเอาครับ
เข้าไปดูในงาน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เชิญครับพี่แมว เจอครับพี่
อ่ะ
<laughs> นี่ฮะจาก corridor ข้างนอกเมื่อกี้เนี่ยนะฮะเราก็เดินเข้ามาในส่วนด้านหน้านะฮะโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
เย็นสบายนะพี่แมวฮะแล้วก็
ค่ะ
มีบูธเยอะเลยอยู่ตรงนี้
อันนี้เป็น
ฮะฮะ
การ exhibition ของ Holcim Foundation นะคะ
ครับผม
ซึ่งอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเป็น
ครับ
Holcim Award นะคะเป็นมูลนิธิ
ครับผม
ของ Holcim
ครับผม
นะคะซึ่งเป็นสปอนเซอร์เกี่ยวกับเรื่อง
ฮะ
Holcim Award นะซึ่งเขาให้
ครับ
กี่เท่าไหร่นะกี่เหรียญนะ
ฮะ โอ้โหเยอะ
เท่าไหร่นะ ล้านเหรียญใช่ไหม
ใช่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 ไหมฮะฮะ
ใช่ไหมคะ ใช่
1 ล้าน US
no 2 ล้าน
2 ล้าน US 2 ล้าน US นะฮะนะฮะ
ใช่ใช่ ทั่วโลกนะคะแล้ว
ทั่วโลกสำหรับคนที่ได้รางวัลนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็แบ่งกันมานะคะทีนี้ก็อันนี้เราก็แบบว่าเนี่ยเราจะมีคำขวัญว่า building foundation for society future หมายความว่า
ครับ ครับผม ฮะ ครับ Foundations ครับ
เราสร้าง สังคมที่
รากฐานที่มั่นคงของสังคมสังคมโลกเลย
รากฐานที่มั่นคงของสังคม ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับเรียนนิดหนึ่งว่าปีนี้โฮซิมเนี่ยเขาเป็น centennial นะครับ 100 ปีโฮซิม
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะสิ่งที่เขาตั้งใจมาก ๆ เลยนะท่านผู้ชมครับคือเรื่องของ sustainable construction
ใช
คือการก่อสร้างอะไรก็ตามแต่เพราะเขาคือผู้นำในเรื่องการก่อสร้างของโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคุณจะมี
่ อืมใช่
construction อะไรเกิดขึ้นต่อไปจากนี้ไม่รู้ล่ะ แต่ว่าขอให้มัน sustainable ให้มันยั่งยืนมันไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมมันอยู่คู่กับโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่าน
ใช่ ถูกต้องค่ะ ใช่ใช่เพราะว่าเรา
ฮะ
ที่บอกนะคะคำว่า sustainable เนี่ยยุ้ยก็คือบอกว่าเราไม่ควร
ฮะ
ที่จะเอาของ
ครับ
ในอนาคตมาใช้ในปัจจุบันจนหมดไป
ถูกต้องถูกต้อง
นะคะ
ถูกต้องเลยครับ
แล้วก็อันนี้ก็อันนี้ของเราน่าจะดูอันนี้นะคะ
ฮะ อันนี้ของเราฮะอันนี้ของเรา
นะคะ Urban
ฮะ
Architectural and Factory Conversion
agriculture ครับ agriculture เพราะว่าโครงการของอาจารย์สิงห์เนี่ย
อ๋อ ใช่ใช่
มันจะมีบางส่วนเนี่ยมองเหมือนกับว่ามันเหมือนเป็นฟาร์มนิดๆอ่ะอยู่บนหลังคาของการก่อสร้างอะนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ ของใช่ค่ะของตึกที่เป็น
ครับ ฮะ
ตึกที่เขาทอผ้ามาก่อนนะ
ใช่ใช่
โรงงานทอผ้าของเขา
ใช่ใช่นะฮะ
นะคะแล้วเราก็บอกว่ามีคนได้ที่หนึ่งที่สองที่สามมีใครบ้างนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ของเราเองเนี่ยจัดที่สิงคโปร์
ฮะฮะ
เมื่อปีที่แล้วนะคะ
ครับ ครับผม
เมื่อประมาณ6 เดือนที่แล้วจัดที่สิงคโปร์เราก็แจกรางวัลนะคะ
ครับ ครับนี่นี่ฮะ
อันนี้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้คนไทยตื่นตัวนะคะ
ฮะ
สำคัญที่สุดคือการออกแบบตั้งแต่แรกจริงไหม
จริงจริงจริงๆ
ใช่ไหม
ฮะหัวใจเลยพี่แมว
ถ้าสถาปนิกมีจิตสำนึกว่าเราจะต้อง
ครับ
ใช้ไม่อย่าใช้อะไรที่มัน
ฮะ
เปลืองพลังงานมาก
ฟุ่มเฟือยเกินไป consume energy มหาศาลอะไรเงี้ยเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ แต่ตามอย่าตามใจอย่าดูแค่สวยงามอย่าตามใจผู้อยู่มากนักนะผู้อยู่มีตังค์แต่อาจจะมีตังค์อยู่ได้ไม่นานนะคะ
อ่าใช่ <laughs> เออขัดใจบ้างขัดใจบ้างอืม
เราจะบอกว่า ทำไงให้มีตังค์อยู่ได้นานๆก็ใช้พลังงานน้อยๆกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะฮะ ครับผม อ้าวก็ไอเดียเนี่ยพี่แมวครับที่อาจารย์ดรสิงห์เนี่ยเราไปคว้ารางวัลมาเนี่ยนะพี่แมวนะ
ใช
แล้วก็ปรากฏว่า
่
เจ้าของโครงการเองเนี่ยเขาเห็นดีเห็นงามด้วยไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นดีเห็นงามด้วยแล้วก็เขารู้สึกดีมากเลยนะที่เอ้ยโอ้โหสิ่งที่อาจารย์ดรสิงห์มาชวนคิดมาชวนทำเนี่ยเฮ้ยได้รางวัลระดับโลก
ใช่ใช่ค่ะเมื่อกี้นี้เราฟังนะคะมีคนหนึ่งมาพูดนะคะ
อ่ะใช่ไหมพี่ ฮะ ครับ
ที่เป็นด็อกเป็น architect จากบราซิลนะคะเขาก็บอกว่าไอ้ไม่ใช่
ครับผม ฮะ อืม
มาจาก
จากไหน
เอธิโอเปีย
เอธิโอเปีย
ใช่เมื่อกี้เขาคุยให้ฟังนะในเอธิโอเปียเนี่ยคนก็อยากจะแบบว่า
แล้ว ฮะ อืม
จะมีคนเพิ่มขึ้น
โอ้โหเยอะ
150 เท่านะคะภายในเวลาอีก15
ฮะ
ปี
เขาอดเคยอดอยากอย่างมากๆเลยประเทศเนี้ย
ใช่ แต่ทีนี้ เขาคงไม่
ฮะ
ได้มีท่านมีชัยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมี
<laughs> ไม่มีคนช่วยคุมกำเนิดเลย
ใช่ทีนี้แล้วเขาก็ชอบมีไม่ประเทศเขาไม่มีเหล็กเลยไม่มีกระจกเลย
ฮะ ครับ ครับ
ไม่มี ปูน cement เลยมีนิดหน่อยนะคะแต่เขา
ฮะ แล้วก็จะ ก่อสร้างอะไรได้ไง
ก็ import ไงฮะก็เลยจะเห็นว่า
เหรอ
import เนี่ยเยอะมากแล้วและ
ฮะฮะ
export เนี่ย
อืม
น้อยนะคะเขาก็เป็นประเทศที่ยากจนนะคะ
ครับ อืมครับนี่พี่แมวนั่งฟังอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
นี้เราก็ ใช่ค่ะ
นี่ใจผมนะผมอยากจะโชว์อะไรนิดนึงพี่แมวเพราะว่าเนื่องจากว่าเรามาเหมือนกับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดที่นี่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ เราก็เลยมีอะไรหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ย
ใช่เกี่ยวกับเรื่อง green
นะฮะมาอยู่ในงาน เนี่ยท่านผู้ชมฮะ
นะคะ อันนี้เราก็เคยโชว์มาแล้วแต่คนก็อาจจะลืมนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่ง
ครับ ครับ นะ
<coughs> เรียกว่า INSEE True Green True ก็คือไหลผ่านใช่ไหม
ครับ ครับผม
ถ้าเราไปทำเป็นพื้นที่จอดรถนะคะแต่ไม่ใช่จอดรถบรรทุกนะ
ครับ
คะจอดรถเก๋ง
เอาที่จอดรถทั่วไปนี่แหละ
ใช
ครับผมจอดรถคันใหม่พี่แมวเนี่ย
่ นะคะ แล้วก็ ที่เดินทางเท้าเลยก็ตามนะคะเวลาฝนตกมานะคะรับรองไม่เฉอะแฉะแน่นอนนะคะก็จะไหลลงไปข้างล่าง
ครับ อ่า ฮะ แน่นอนครับไม่มีน้ำขังฮะ ครับผม
นะคะ
แล้วน้ำที่ไหลลงไปแล้วจะไปใช้อะไรยังไงก็แล้วแต่
น้ำ ใช่ก็กลับมารีไซเคิลใหม่ได้เพราะว่าไม่ลงท่อ
เอามารดสนามหญ้ากันเลยถูกต้องนะฮะเนี่ย
นะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่า INSEE True Green
เยี่ยมอันนี้เยี่ยมมากเลยผมชอบมาก
นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ
นี่นี่
Green Wall
นี่ฮะนี่ฮะ
ก็คือตัวนี้เนี่ยนะคะพี่หมายคิดว่าทุกคนเนี่ยต้องถ้าเรามีบ้าน
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วเรายังไม่ได้ทำผนังบ้าน
อืม
นะครับไม่ใช่ผนังบ้าน
กำแพง
กำแพง
อ่า
รั้วก็ได้กำแพงบ้านก็ได้ถ้าเราต้องการจะเอานี้หันเข้ามาข้างในนะเราก็มีปลูกต้นไม้อยู่ข้างในบ้าน
ครับ ครับ ได้อยู่ข้างนอกอยู่ข้างในได้ทั้งนั้นแหละ
ได้นะคะ แล้วก็จะมีท่อน้ำผ่านนะคะและตัวน้ำนี่ค่ะก็จะหยดลงตรงรูพอดีเลยนะคะแต่มันไม่ได้ทำติดไม่ได้ทำห่างขนาดนี้นะจะซ่อนไว้ก็จะติดตรงนี้นะคะ
ฮะ เนี่ยฮะนี่ฮะท่านผู้ชมดูฮะเนี่ย ฮะ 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 ครับครับ มันเจ๋งเลยล่ะพี่แมวตรงเนี้ย
แล้วก็รูตรงนี้มีรูสองรูนะคะ
ฮะ ฮะฮะ
น้ำก็จะลงไปรูตรงนี้ลงก็ไหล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 มาเรื่อยๆพอถึงเมตรหนึ่ง
ครับ ไหลมาเนี่ย จนข้างล่างเลย
เราก็แน่ใจว่าเพราะว่าน้ำนี่มันไม่ใช่น้ำก๊อกใหญ่มากนะคะรูเล็กๆพอเหมือนกับเป็นน้ำหยดแล้วก็ลงมาก็ถึงประมาณเมตรหนึ่งก็คงซับหมดนะคะแล้วก็มีอีกท่อหนึ่งวาง
ฮะ ครับผม ครับ ฮะครับผม ฮะ
นะคะเพื่อไหลลงมาใช่
แล้วก็ต่อนี่เลยนะครับก็จะสวยกำแพงสวยเลยฮะนี่
ค่ะ ใช่แล้วก็มีความคงทนด้วยนะคะ
ครับ ครับผมนะฮะ
เวลาชกต่อยกันก็กำแพงไม่พัง
เลี้ยวไปนู่นนี่อันนี้ดีกว่าอันนี้ภูมิใจนำเสนอที่สุด
นะคะ ภูมิใจนำเสนอ
ภูมิใจนำเสนอที่สุดอันนี้ฮะท่านผู้ชมฮะ
นะคะ
ฮะฮะ
อันนี้ก็เป็น
ฮะ
อินซีวิลเลจนะคะ
ครับผม
ที่อำเภอมหาราชนะคะ
ฮะ มหาราชครับที่อยุธยาฮะ
ชุมชนที่ชื่อว่าบ้านคลองทราย
ครับผม
นะคะ
ครับ
อันนี้เราไปกับยุ้ยมาแล้วนะคะ
ไปแล้วเรียบร้อยครับ
แล้วเราก็ไปดูกันนะคะแล้วก็เราสร้างทั้งชุมชนเลยเมื่อวานพี่แมวเพิ่งไปมานะคะ
ครับ เยี่ยม ฮะ ครับผมครับ
ก็เสร็จไปแล้ว 90%
โอ้สุดยอดเดี๋ยวตอนเสร็จเรียบร้อยจะเอากล้องไปเก็บภาพมาให้ท่านผู้ชมดูเลยนะ
นะคะ ใช่ ตอนนี้นะคะยังไม่ทันไรเลยเนี่ยนะคะ
ฮะ ครับ ฮะ
น้ำก็เริ่มมาแล้วค่ะ
เออ
พี่แมวคงจะต้องรีบทำก่อนที่ สวนพี่แมวจะหายไปเลยนะคะ
<laughs> นะ
สวนผักสวนครัวพี่แมวคงจะหายไปกับน้ำนะคะเพราะตรงนี้มันเป็นที่ต่ำจริงๆ
อืม น่าแต่ว่า
นะคะที่อยากจะให้เห็น
ไหวนะไหวนะพี่แมว
ง่ายๆนะคะก็คือว่า3
ครับครับ
เมตรค่ะ
ครับ
3 เมตรสูงขึ้นไปเสาเนี่ย3 เมตรแล้วข้างบนเนี่ยเหมือนกับเป็นสกายวอล์กนะ
ครับ เออพี่แมวเข้าใจใช้คำนะเออสกายวอล์กสกายวอล์ก
เห็นไหม ทำไม บ้านเธอไม่มีอะสิ
<laughs> จะไปมีได้ไง
สกายวอล์กเหมือนเราที่เดินจากเซ็นทรัลชิดลมไป
อ่า ใช่
เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
ก็เวลาผมมาเซ็นทรัลเวิลด์แล้วพี่แมวออกจากคอนโดพี่แมวมาหาผมอ่ะเรามักจะมาเจอกันตรงนี้
แล้วเรา ข้างล่างเนี่ยมันก็กลายเป็นที่บังแดดได้แล้วตอนนี้เราปลูกบวบข้างบนนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
เราปลูกผักแล้วปลูกบวบข้างบนนี้นี่ 3 เมตรนะคะ
ครับ ครับ
แล้วเราก็แบบว่าโหเราก็เมื่อวานไปเจอลูกค้าไม่เจอไปเจอชาวบ้าน
ฮะ ฮะ
ชาวบ้านก็ยังแบบ
ฮะยังไง
อยากจะร้องไห้
อืม
ไม่น่าเชื่อ
ครับ
ว่าจะมี
ว่าจะมีใครมาเนรมิตอะไรให้เขาอย่างนี้ไง อืม
ไม่ต้องพูดถึงนะพี่หมาก็บอกว่าเอ๊ะเราจะทำมุ้งลวดให้เขาดีไหม
อืม <laughs> มุ้งลวดอีก
เขาก็บอกมุ้งลวดบานละ400 บาทเอง
อ่า
หนึ่งบ้าน
ฮะ
มีสี่หลังสี่มุสี่
ฮะ
หน้าต่าง
ครับผมครับผม
อ๋อ ได้เลยได้เลย
ครับ
เอ๊ะคิดไปคิดมาเขาบอกว่าเอามุ้งดีกว่า
อ่าอ่า ฮะ เอามุ้งดีกว่าอ่า
แล้วทีนี้เราจะให้ตู้เย็นเขา
ครับ
ก็มีปัญหามากเลยทำไมไม่เอาตู้เย็นน่ะ
ครับ อ่าอ่า
ไม่มีเงินจ่ายค่าไฟ พี่แมวก็ว่าหมู่บ้านนี้คงจะต้องพี่แมวต้องเลี้ยงดูตลอดกาล
<laughs> อาจจะอย่างนั้น
ให้ตู้เย็นไม่ได้ต้องจ่ายถามค่าไฟด้วย
ครับผมนะฮะนี่ท่านผู้ชมอยากให้ดูนี้นิดนึงนะฮะป้ายนี้ผมชอบท่านผู้ชมครับดูนะฮะ Green Village by INSEE ป้ายนี้เพิ่ง Design มาใหม่ๆนะครับท่านอาจจะยังไม่ได้เห็นที่ไหนบ่อยนักนะฮะแต่ว่าเก๋ไก๋ไหมฮะ
ออกแบบบ้านหลังนี้ออกแบบโดยอาจารย์บัณฑิตจุฬาไสยนะคะคณบดี
ครับ ครับ ครับผมครับ ท่านศาสตราจารย์ดรบัณฑิตจุฬาสายคณบดีของสถาปัตย์จุฬา
อ๋อค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ
นะครับ ฮะ
ดูหลังน้ำลดด้วย
ซีรีส์ตอน 4นะครับนะฮะตอน4นี่หลายคนอาจจะลุ้นนะฮะ
ค่ะ
<laughs> อ้าวเดี๋ยวนี้นะฮะอันนี้เราจบตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะมีมุมอื่นไปให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องโฆษณาก่อนนิดนึงนะครับสักครู่เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก
ขวดมาแรกครับ
ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีปูนดีได้ดังใจ
เอาละครับกลับมาชมรายการกันต่อนะครับพี่แมวพาผมอ้อมมาตรงไหนแล้วเนี่ย
ค่ะ อันนี้เรามี Green Park เมื่อกี้เรามี Green Village ใช่ไหมคะตอนนี้เราเป็น
โอ้ยพี่อันนี้ผมยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
Green Park Green Park เนี่ยพอดีแบบว่าเรามีที่ดินอยู่ริมถนนมิตรภาพนะคะ
อยู่ตรงไหนฮะ
ตรงเยื้องๆกับโรงงานเรานะคะ
ฮะ ตรงไหนพี่
เราก็เลยทำ ตรงที่โรงงานเราเลยอะค่ะ โรงงานปูน cement เลยอะค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
โรงงานปูน cement อยู่ทางซ้ายนะคะ
อ่ะ
เราก็เลยแบบว่า
ฮะ
เราก็จะแบบว่าปีนี้เนี่ยนะคะเป็น
ครับ
ปีที่แบบว่าเป็นปีมงคลใช่ไหมคะเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
นะคะมีพระชนมายุ 84 พรรษา
84ครับผมฮะฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะทำอะไรให้เป็นที่ระลึกของท่านนะคะ
ครับ อ๋อ
เราก็เลยแล้วเราก็ได้พระราชทานนามแล้วนะ
ครับครับฮะฮะ
จากสมเด็จพระเทพ
ครับ
ว่าสวนสาธารณะชื่อมิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
มิ่งมงคลโอ้โห
84 พรรษา
โอ้เป็นพระมหากรุณาธิคุณครับ
นี่คือชื่อ นี่คือค่ะนี่คือชื่อเต็มนะคะแล้วสวนนี้ค่ะก็จะเป็นสวนต้นแบบเหมือนกัน
ครับ ครับ
เมื่อกี้ลืมบอกไปว่า
ฮะ
Green Village ก็เป็นโครงการต้นแบบของ Green นะคะ
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นโครงการต้นแบบของ
ฮะ
Green เหมือนกันนะคะ
ครับ ครับผม
สายไฟอะไรก็ลงข้างล่างหมดนะคะแล้วก็จะมี
โอ้โหเยี่ยมเยี่ยม
wind turbine
นี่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 ฮะนี่ฮะกล้องเห็นไหมนี่นี่นี่
นะคะ wind turbine นะคะ wind turbine นะคะแล้วเราก็จะมีอาคารเนี่ยค่ะอาคารที่เห็นค่ะคืออาคารเฉลิมพระเกียรติมองผ่านจากข้างนอกจะเห็นเลยนะคะอาคารนี้เป็นอาคารใหญ่
ครับ ฮะฮะ ฮะนี่ฮะ นี่ฮะ ครับ
นะคะ แล้วพอมองเข้าไปเนี่ยนะคะตอนนี้เราสร้างอาคาร
ครับ
เสร็จแล้วนะคะเหลือแต่เอารูปท่านจะต้องมานั้นนะคะเป็นรูปที่แบบว่าสวยมากงามมากนะคะ
ครับ ฮะ ว้าว
แล้วเราสามารถจะยืนข้างล่างนี้แล้วถ่ายรูปได้นะคะ
โอ้โห
อันนี้อาคารนี้สูง
ครับ
6 เมตรนะคะ
เยี่ยมเนี่ย
แล้วก็
ฮะ
มีปลูกข้าวด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วในตรงอาคารนี้ก็จะมีน้ำสะท้อนให้เห็น
ครับ โอ้โห
นะคะ แล้วก็มีโซลาร์เซลล์แล้วก็มีอินซีทรูกรีตที่เมื่อกี้เห็นเป็น car park แล้วน้ำไหลออกมานะคะ
ฮะฮะ ฮะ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  ฮะฮะฮะ โอ้เจ๋งเจ๋ง
ทุกอย่างเป็นรีไซเคิลหมด
ครับพี่
นะคะ การออกแบบเนี่ยออกแบบโดย
ฮะ
A49
แล้วฮะ
ค่ะ แล้วก็ landscape ก็ออกแบบโดย L49 ค่ะ
โอ้โห
ทุ่มทุนสุดฤทธิ์
โอ้โห
นะคะเขากลัวออกมาไม่ดีนะคะถ้าเราดู
ครับครับ
close up มาดูตรงนี้นะคะ
ครับครับพี่
นี่มันจะอธิบายได้ง่ายว่าเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะคะ
เออ มี master แล้วฮะท่านผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็จอดรถตรงนี้ก็เป็น INSEE True Green
ครับครับพี่
นะคะพอเดินเข้ามาตรงนี้นะคะ
ฮะ
ก็จะเป็นแบบลานอ้เนกประสงค์
โอ สุดยอด ร่มรื่น
นะคะ สวยมากแล้ว
ฮะ
ก็จะมีร้านกาแฟ
นั่น
ร้านกาแฟอยู่ตรงนี้นะคะเป็นแบบนี้เลย
ครับผม พักให้หายเหนื่อยแล้วฮะแล้วก็เดินทางต่อฮะโอ้
ค่ะ ค่ะร้านกาแฟแล้วก็ห้องไฮไลท์ของที่นี่นะคะ
ฮะ ครับ
คือห้องส้วมนะคะส้วมเนี่ย
อะไร
ไม่
อะไร
จริงๆ
อะไร
เอ๊ะส้วมเนี่ยไม่มีข้าง
ฮะ
นั่งส้วมใช่ไหม
อ่ะ
นั่งแบบนี้
อ่ะ
ข้างๆนี่โล่ง
เอ้ย
ไม่มีผนัง แต่หมายความว่าคนอื่นคงไม่มาดู ยุ้ยนั่งหรอกนะ เพราะเขาคงไม่พิเรนทร์ขนาดนั้น แล้วข้างๆนี้มีน้ำ
อ่ะ
มีน้ำเพราะฉะนั้นเขาเลยเดินมาไม่ได้
อ่ะ อ๋อโอเค
แล้วข้างหลังนี่เป็น vertical wall เป็น green wall
เอาอย่างนั้น
ก็สวยหมดเลยนะคะ
โอ้โห ครับผม
แล้วก็พอเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะ
ครับ
มีแบบว่า เขาเรียกว่าช่
ฮะ
อง แสง
อ่ะฮะ
ไปปลูกต้นไม้ข้างในนั้น
ครับ
จริงๆ พี่เราก็อยากจะติดแอร์ให้นะคะแต่ทีนี้กลัวว่าคนจะ
ครับ
มันไม่ green
อ่าใช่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 
นะคะแต่รับรองว่าเย็นสบายจริงๆนะคะ
เย็นเพราะว่าแนวของความร่มรื่นของสถานที่อะนะครับ
ใช่ใช่แล้วพอผ่านมานี่คือห้องน้ำห้องส้วมอันนี้หญิงกับชายนะคะ
นะฮะ อ่ะอย่างที่ว่าเนี่ยนะ อ่าฮะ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 
มีพอสำหรับรถสองคันรถบัสนะคะ
ครับ
ถ้าไม่ต้องเข้ากันพร้อมกันนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็พอมาถึงตรงนี้นี่คือ
ฮะ ฮะ
นาข้าว นาข้าวอยู่ตรงไหน
ครับ มีนะนี่นี่มั้งนี่มั้ง
นาข้าวนาข้าวนาข้าว
นี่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 แล้วเป็นลำดับชั้นเป็นลำดับชั้นใช่ไหมใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่นาข้าวนะคะมีน้ำตก
โอ้โหดูสิฮะ ครับ
ตรงนี้เป็นเอ๊ะไม่ใช่นะสงรู้สึกตรงไม่รู้แต่มีบอร์ดวอล์กเดินเห็นไหม
ฮะ ใช่ป่ะ มีนี่คือทางเดินไงพี่แมวนี่เป็นบอร์ดวอล์กหมดเลยเนี่ยเนี่ยเดินเดินเชื่อมถึงกันหมดเลย
ทางเดินทางเดิน ใช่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 
นั่นนะใช่ใช่ตรงนี้ suppose จะเป็นนาข้าว ควรจะใช่พี่ เหรอนะนี่ไงนี่ไง
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้
เหรอ
แล้วเดินบอร์ดวอล์กบนนาข้าว
อ่าอ่า
แล้ว มีปั๊มน้ำตรงนี้มาแล้วน้ำแล้วมาลงตรงนี้
อ่า นี่เลยนะครับ
แล้วตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟ
นะ นี่ก็เหมือน reservoir นะฮะเป็นเหมือนเป็นแหล่งน้ำโอ้โหนี่จะสวยงามมากเลยนะฮะ
สวยมากค่ะแล้วเราก็แบบว่าเปิดให้
ฮะฮะเนี่ย
คนใช้ฟรีนะคะ
ครับ
มาถึงปุ๊บเนี่ยยุ้ยเหนื่อยๆนะคะก็จะมีแบบว่าสาวนุ่ง
ครับ ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะ
hot pants มาซับหน้าให้เช็ดหน้าให้เสร็จเรียบร้อยกรุณาเข้าห้องน้ำนะคะ
อะไรเนี่ย
นั่งพักก็ได้นะคะ เพราะว่าอะไรไหมเป็น
พี่อย่าล้อเล่นนะ
road safety
อ๋อ
เพราะว่าเราไม่อยากให้ท่านเหนื่อยๆ แล้วขับรถไปแล้วเดี๋ยวหลับใช่
แล้วก็ดันทุรังขับรถไปเรื่อยๆแล้วก็ไปหลับในอะไรเงี้ยนะฮะฮะฮะ
ใช่ แล้วก็ตรงนี้เป็นลู่วิ่ง
ครับ
ลู่วิ่ง ลู่วิ่ง
ออกไว้ออกกำลังฮะ
ออกกำลังลู่วิ่งลู่วิ่ง
อ๋อ โอเคโอเคพี่แมว
ลู่วิ่ง
นาข้าวเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยไอเนี่ยแหละลู่วิ่งอืม
ใช่นี่ลู่วิ่งลู่วิ่ง
โอ้โห
นะคะ
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สวยงามมากค่ะ
ครับผมนะฮะนี่คือ
ทีนี้อันนี้เป็นเฟสหนึ่ง20ไร่นะคะ
ฮะฮะ
20กว่าไร่
ครับผม
ถ้าแบบว่านั่นเสร็จแล้วคือพี่เอาทำไม่ไหวจริงๆนี่ก็แบบใช้เวลาเยอะก็จะถัดไปแล้วก็จะในร้านเนี่ยนะคะจะมี
ครับ ครับ ฮะ
kiosk
ครับ
kiosk เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
ไว้สำหรับขายของ
ไว้สำหรับขายของที่เป็น
ซึ่งเป็นโอท็อปนะฮะโอท็อป
ใช่เป็นของ
ครับฮะ
ชุมชนของบ้านเรานะคะ
ครับผมพวกนี้ไม่ใช่ไวน์นะครับท่านผู้ชมครับนะฮะ
พี่ แมวออกแบบให้เขาออกแบบ
อ่า ครับ
เหมือนไวน์ไหมสวยไหม
ฮะฮะฮะนะประเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมีมาบังเบิงอะไรไม่ใช่นี่คือกระชายนะครับสูตรเข้มข้นฮะกระชายดำกระชายเหลือง
นะคะ กระชาย ใช่กระชายดำสูตรธรรมชาติสูตรเข้มข้นอย่างของยุ้ยเนี่ยนะคะต้องกินสูตรเข้มข้น
สูตรธรรมชาติฮะ ครับผม ครับผม ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าอันนี้อะไรเขาละโดไม่รู้ล้มอะไรแบบเนี้ย
ฮะ ไม่ ตุ๊ดดูไม่ก่อน
ไม่ใช่เหรอกระชายดำ
ใช่ใช่กระชายมันมีสมรรถภาพอย่างนั้น
กระชายเหลือง
มีสรรพคุณอย่างนั้น
ใช
แต่ไม่ต้องบอกก็ได้
่ อ๋อเราพี่เมาไม่ทราบนะคะ
นะ ครับผมนี่ก็จะมีขาย
แล้ว ก็ ใช่แล้วก็บอกว่าอันที่เขาฮิตมากคือน้อยหมูสวรรค์นะคะถั่วทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะปลากรอบสมุนไพร
โอ้โหประกอบสมุนไพร
แล้วก็อันนี้เราจะออกแบบใหม่นะคะว่า
นะฮะ เอาละครับ
เราจะออกแบบแพคเกจิ้งให้เขาใหม่นะคะเพื่อเขาจะได้ดีอันนี้ก็คือเราเอาให้เขามาขายได้นะคะ
โอ้ดีจังเลยพี่นี่ นะได้ลองถือดูแต่ลองนี่ฮะแล้วหมุนหมุนหมุนรอบนึงโอ้โหนี่
ยุ้ย เวอร์
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ไปโฆษณาอีกทีก่อนครับเดี๋ยวกลับมาพบกับพี่แมวกับผมช่วงท้ายรายการครับสักครู่ครับ
Somewhere over the rainbow, way up high, there is a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, bluebird fly,
เคยสังเกตไหม ภาพบ้านของเด็กๆ
and the
มีต้นไม้เสมอ
dreams that you dare to
เราอยากเก็บภาพที่สวยงามนั้นไว้
will really come true.
ตลอดไป นวัตกรรมทดแทนไม้ คอนวูด
ช่วงสุดท้ายของ INSEE Insight ในวันนี้นะครับพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์พาผมชมบริเวณด้านหน้าของงานที่เราจัดนะครับงานนี้ก็คือ2ปีมีครั้งหนึ่งนะฮะเป็นงานที่ชื่อว่า
อืม
Design Research Society นะครับInternational Conference 2012 นะฮะอีก 2 ปีข้างหน้าจะไปจัดที่สวีเดนนะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่มาจัดที่เมืองไทยนะอาจารย์ดร.สิงห์อินทรชูโตก็
ค่ะใช่ ค่ะ ใช่
บอกผ่านมาทางพี่แมวว่าแหมอยากจัดจังเลยนะฮะ ขอ
เป็น
สปอนเซอร์หน่อยเถอะนะพี่แมวก็เอาละ
ยังเป็น ไม่พอดีอาจารย์ทางจุฬาอาจารย์ทางจุฬาเนี่ยค่ะขอไปแล้วก็เป็นเพื่อนกับดรสิงห์แล้วพี่ก็บอกว่าเขาอยากเชิญคนที่ได้Holcim
เต็มที่ครับผม ครับ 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 ฮะ
Award เนี่ยค่ะมาพูด
นี่เลยนะครับ
แล้วค่ะพี่ก็เลยจัดให้ แล้วก็เลยมีเอาของอะไรที่เป็น
ครับ
green green มาทำ exhibition นะคะ
ครับผม นะฮะ
อันนี้ก็แผงอันนี้ของเรานะคะอยู่ก็เป็น
ครับ
product ของเรา เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับฉลากหัวใจสีเขียว
ฮะ ฉลากหัวใจสีเขียวครับผม
เพราะว่าเราโปรโมทนะคะ
ฮะฮะ
เราโปรโมทเนี่ยค่ะโลโก้
ครับ
Green Heart
ครับผม
นะคะเราจะติดอันไหนที่แบบว่าลดโลกร้อนเนี่ยเราจะติดไว้ให้นะคะว่าเป็น
ครับ ครับผม
Green Heart อันไหนที่
เป็น Green Heart Label ฮะฮะฮะ
ใช่ Green Heart Label นะคะ
ครับผมนะฮะ
Green Heart Label นี่ก็หมายความว่า
ครับ
ปล่อย CO2 น้อยลงนะคะ
ในกระบวนการผลิตนะฮะ
ในกระบวนการผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี
ครับ ครับผมครับ
INSEE dang อินซีซูเปอร์พลัส
อินทรีเขียวฮะ ครับผมอินทรีทอง
นะคะ INSEE ทอง อินซีปูนเขียว
นี่เลยฮะนี่เลยฮะ
นะคะ ก็เป็นปูนผสมนะคะ
ครับ ครับผม
ซึ่งแล้วข้างล่างเนี่ยนะคะที่เป็นลูกของกิติเขา
ฮะ มอเตอร์แม็กซ์ครับผม <laughs> เป็นอะไรนะเป็นลูกเหรออ๋อเป็นลูกๆของคุณกิติเขานะ
นะคะเป็ นลูก ใช่ INSEE Mortar Max
<laughs> อ่าครับครับ
นะคะ INSEE Mortar Max นี่ก็แบบว่ามีฉาบทั่วไปฉาบละเอียด
ครับ
ฉาบหน้า
<laughs> ฉาบหน้าผม
ให้ละเอียด
ฉาบอิฐมวลเบา
ฉาบอิฐมวลเบานะคะ
นะแต่งผิวบางพิเศษโอ้โหนี่ฮะเนี่ย
คือแต่งผิวบางคือแบบว่าเขาเรียกว่า
ฮะ ครับ
เหมือน skim
skim coat skim coat
coat ใช่
นะครับว่าใช้รองพื้นอะไรอย่างนี้นะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราคือ Green Heart เพราะเรารักโลกนะคะก็เป็น
ฮะ ครับผม
Green Heart Label นะคะ แล้วก็
นี่เลยครับ
คือการลดการใช้ทรัพยากร reduce resource uses เนี่ยนะคะก็แบบว่าในการผลิตปูนซีเมนต์นะคะ
ครับผม แล้วยัง
เราใช้พลังงานทดแทน ของกิติเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาไม่ต้องใช้พลังงานเยอะเลยค่ะเขาต่อท่อ
ครับ นะ
จาก
จากเตาเผา
พลังงานที่เหลือ
ใช่ครับ
จากเตาเผาเนี่ยค่ะเหลือแล้วเนี่ย
ครับผม ครับ
ที่จะปล่อยบนอากาศเขาต่อท่อมา dry
อ่ะ อ่ะ นั่นเลยคิดดูแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ใช่
ครั้งเดียวใช้ครั้งเดียวแต่ว่าทุกทีมันอาจจะเวสไปที่ไหนไม่ได้ละเราเอาท่อต่อโดยตรงเลยแล้วเอาพลังงานนั้นมาใช้
ใช่ค่ะ ใช่ใช่แล้วเราก็เลยแบบว่าเนี่ยค่ะก็เลยแบบว่ามีแบบว่า
ครับผม ฮะ
INSEE Green Heart นะคะเราบอกว่าทุกอย่างจะเริ่มต้นขึ้นมาได้เนี่ยเราต้องมีหัวใจสีเขียวก่อน
นี่ครับ ถูกต้องเลย
นะคะพี่มาฝากไว้ด้วยนะคะโลกเราจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนเนี่ยนะคะลูกหลานเหลนหลนหรือจนที่เราไม่รู้เนี่ยฮะจะอยู่ได้เนี่ยต่อเมื่อเราเนี่ยสำนึกถึงสิ่งที่เราใช้นะคะพลังงานเนี่ยมันจะหมดไปจากโลกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยประหยัดพลังงาน
ครับ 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 ฮะ ครับ ใช่เลยครับ ฮะ ครับ
นะคะทำทุกอย่างให้โลกเนี่ยเป็นอยู่ได้อย่างปกติ
ครับ
นะเพราะเราใช้โลกหนักเกินไปนะคะเราก็ต้องพยายามใช้ให้ช้าลงนะคะ
ครับ ครับนี่เลย
ขอให้เรามีหัวใจสีเขียวกันนะคะ
ได้ครับครับพี่แมวครับช่วงสุดท้ายของรายการแล้วฮะ
ค่ะ ทีนี้พี่แมวก็อยากจะบอกว่า
ครับ
เดี๋ยว ยุ้ยจะได้คุยกับดรสิงห์ครั้งต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับในฮะฮะนัดไว้แล้วฮะ
นี่คือโปรเจกต์นี่คือโปรเจกต์ของดรสิงห์ที่ได้รับรางวัลนะคะ
โอ้ครับครับผม
ในรายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะ
ครับครับ
คือที่พี่เราชอบนะคะเดี๋ยวดรสิงห์คงจะต้องอธิบายให้ฟังเองนะคะเกี่ยวกับเรื่องแบบว่า
ฮะ ฮะ นี่
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งเอา
ครับ
ต้นเอาดอกเอาน้ำเนี่ยนะคะ เอาน้ำเนี่ยมาใช้นะคะตรงนี้ค่ะ
ฮะฮะ นี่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 
นี่อันนี้แมวชอบมากค่ะ
ฮะฮะ ครับครับ
คือท่อน้ำเก็บน้ำไว้เนี่ยน้ำฝนน่ะหลังคาเก็บเอาไว้แล้วค่อยๆให้มันไหลลงมาตามท่อ
ครับ ครับ นี่ฮะเนี่ยเยี่ยมมากเลยเดี๋ยวอันนี้ผมจะเอาไว้นำเรียนถามอาจารย์ดรสิงห์อินทรชูโตในคราวหน้าแล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้คงจะได้เวลาแล้วโอ้โหเนี่ยผมชอบจังเลยเนี่ย
ใช่ เยี่ยมมาก ใช่
คือไอเดียแกบรรเจิดมากในการที่จะสร้างอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ย
พี่แมวพี่แมว พี่แมวมีคล้ายๆแบบนี้ค่ะ
ฮะ นี่ของเวสหมดแล้วทั้งนั้นเลยนะฮะแต่อาจารย์สิงห์เอามาทำใหม่
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเอาไว้คราวหน้าผมจะสัมภาษณ์อาจารย์ดรสิงห์นะอย่างตามแนวที่พี่แมวมอบไว้ให้แล้วกันนะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้ก็คงจะได้เวลาพอดีนะครับต้องขอบพระคุณพี่แมวฮะก็เจอกันปุ๊บพี่ก็ตัดสินใจพาผมเดินชมเลยเพื่อให้ดูให้ครบว่าบูธต่างๆเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนะก็วันนี้คงจะได้เวลาพอดีนะครับสำหรับ INSEE Insight ในวันนี้ครับพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์รองประธานบริหารการตลาดและงานขายของปูนอินทรีรวมทั้งผมโอวาทขอลาท่านผู้ชมเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ